สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับ Ma Mah cactus Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซนาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำดินสำหรับปลูกแคคตัสแบบง่ายๆกันค่ะ สำหรับขั้นแรกนะคะเราจะนำดิน เราซื้อดินปลูกต้นไม้ธรรมดานี่แหละค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้ออะไรของของใครนะคะซื้อมาได้เลยนะคะแล้วเราก็นำมาร่อนค่ะนำส่วนที่เราไม่ต้องการออกอย่างเช่นพวกใบก้ามปูพวกหินพวกดินพวกทรายที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเราค่อยๆเอาออกนะคะ สำหรับ ครั้งนี้นี่เราจะใช้ตะกร้าค่อนข้างถี่นะคะอาจจะออกยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆนะคะสามารถ ทำใช้ตะกร้านะคะที่มีความ กว้างนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะคือกากมะพร้าวค่ะ เราก็จะทำการร่อนเหมือนกันนะคะให้มันค่อนข้างละเอียดนิดนึงค่ะสังเกตว่ากากมะพร้าวของไซนาเนี่ยค่อนข้างที่จะแดงนะคะเพราะว่าไซนายังไม่ได้ไปแช่น้ำเพื่อเอาสารแทนนินออกไปดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะเอาเอ่อเจ้า ขุยมะพร้าวไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วนำมา ผึ่งแดดให้แห้งสนิทนะคะจากนั้นก็จะนำมาร่อน วิธีจะร่อนได้ง่ายกว่า ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะใส่เพอร์ไลท์เข้าไปในดินส่วนผสมนี่ก็คือตามความเหมาะสมนะคะ สำหรับตัวเพอร์ไลท์เนี่ยใช้ผสมดินปลูกแคคตัสไม้อวบกุหลาบหิน ไลฟ์ท็อปปลูกพืชไร้ดินนะคะรักษาความสมดุลระหว่าง ปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณอากาศในดินนะคะจะช่วยรักษาสภาพดินไม่ให้ชื้นหรือว่าแห้งจนเกินไป เป็นตัวช่วยดูดซึมสะสมปุ๋ยหรือเคมีต่างๆนะคะที่เติมลงไปในดินไม่ให้ซึมหายออกไปจากดินเร็วเกินไปอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของความเข้มข้นของปุ๋ยแล้วก็เคมสารเคมีที่ตกลงไปในดินอีกด้วยนะคะ เราก็จะทำการ ผสมไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ ต่อมาค่ะคือเจ้าตัว Osmocote นะคะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักค่ะ เป็นปุ๋ยเคมีที่ควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะคะ แล้วซึ่งตัวทุกเมล็ดของ Osmocote เนี่ยจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนในตัวของมันเองดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่า เจ้าแคคตัสของเราจะขาดสารอาหารนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ